บิวท์อินกับ FURAC ดีอย่างไร
ครับ
ตอนทำชั้นต่างๆที่เก็บ art toy ปัญหาและ art toy ตัวใหญ่อยู่ไม่ได้
อ่าใช่
คือพอไซส์อย่างเงี้ยก็เข้าไม่ได้แล้ว พอมีตู้เลยบอกว่าอยากได้ตู้ที่มันปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งตู้ตรงเนี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย สมมติว่าอยากได้มอลลี่ตัวเป็นแบบมงกุฎเข้า เราสามารถปรับชั้นนี้ขึ้นได้อะไรได้ คือได้หมดเลย คือมันมันถูกต้องมันตอบโจทย์
ตัวนี้ครับจริงๆแล้วทำจาก Particle Board นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเคลือบเมลามีนนะครับมันก็จะเหมือนกับส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับวัสดุที่มันกันน้ำในตัวนะครับกันความชื้นด้วยด้วยความที่ว่ามันเป็นวัสดุที่เหมือนกับปิดเคลือบผิวมาจากโรงงานละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เวลาเรามาทำงานเนี่ยไม่มีฝุ่น
แล้วเรื่องอายุการใช้งานหรือเรื่องปลวกอะไรอย่างนี้
เอ่อ
มีไหมครับ
จริงๆแล้วปลวกเนี่ยเอ่อเราต้องฉีดกันปลวกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของตัวอายุการใช้งานที่ถ้ามันไม่มีปลวกนะครับแล้วก็ไม่ได้เอ่อแช่น้ำเนี่ยอยู่ไปเลยครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับแล้วก็ตัว fitting เนี่ยเราเรารับประกันให้ถึงสิบปีเลย
สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าชมได้ที่โชว์รูม FURAC หรือติดต่อช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ